สวัสดีครับทุกคนเอาไว้นั่นลูก ดูเด็กๆ เล่นอะไรสเก็ตบอร์ดอีสานบ่เอาโชว์สักหนึ่งสเต็ป
นี่สวัสดีครับเดี๋ยวช่วงสเต็ป สเต็ป สเก็ตบอร์ด
อ่ะ โอ้โหโอ้โห
งาไปแล้ว
นี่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  งอ เอาโอเคเธอมานี่ วันนี้เป็นวันพระ
ใหญ่
พี่ผู้
เอาไปปล่อยไหม
ครับเดี๋ยวเอาตัวนี้ก่อนนี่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 อย่าเล่นตรงนั้นมันอันตราย เธอ
อะ
อันนี้หน่อยจ้าเธอจ๋า เอาคุนั้นมาด้วย คุนี่นี่ เปิดให้แล้วไหมนะ
ยังเลยเมื่อกี้คุณยังไม่ได้เปิด
อ่ะ
จ้ะสวัสดีค่ะ
เออนะถังเอาถังมาหน่อย
ถัง เย้ย
ไหนให้ดูก่อนว่าถังอะไร ทุกท่าน เป็นถังปลานะครับเมื่อเช้านะฮะ
ทำมือด้วย
ถังปลาเมื่อเช้าที่ เราได้ไปจกมานะครับทุกคนนะครับ เอา เหลือนี่เหลือเยอะอยู่นะฮะ เห็นว่าอุ้ยปลาช่อนไปแล้วใช่ไหม
ตัวนี้ไปแล้ว
ปลาช่อนหลุดไปแล้วเนาะ
เฮ้ยพ่อปลาอะไรเนี่ยปลาบู ใช่ไหมนี่
มาไป
อันนี้ปลาบูเหรอ
เอาปลาไปปล่อยกันดีกว่า วันนี้วันพระใช่ไปเดี๋ยวมันจะไอ้นี่กัน มันจะใช้เวลานานไปเธอมาปล่อยปลาด้วยกัน อ้วนไป วันพระนะวันนี้นะ
ปลาบูมันกินลูกปลาเหรอ
ปลาบูกินลูกปลา เอามาปล่อยปลากันทุกคนวันนี้นะฮะสำหรับวันพระ ก็จะปล่อยปลาเอาจับมือต่อๆกันเทคู่ออกเลยพี่บู
ไอ้ตันลง
ไม่รู้อยากไป
ลง
อ่ะ
ปลาปลา
เอ้ย
ปิ้งมัน
อ่ะจับตัวกันจับตัวกัน
พี่ตันเอามือมา
จับมือนะพี่บูจับคู่คนละอันจับมือกัน
พี่ตันเอามือมาจับแม่ด้วย แล้วก็เท
เดี๋ยวหันหน้าไปทางกล้องนู่น
หันหน้าไปทางกล้องนู่น
นี่ให้เห็นมันเท
นี่ปลาบู
เอาปลาบูไปก่อน เอาปล่อย อย่าเล่นอย่าเล่น
พี่ตันจับทางเลยลูก
จับทาง
จับทาง
เท
โอเค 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 หมดยัง
ล้างเลยลูก
ล้างถังเลย
หมดแล้ว
โอเคนะฮะทุกคน เมื่อเช้าเราไม่ทราบว่าเป็นนะครับว่าเป็นวันพระเนาะ เห็นปลาก็เลยด้วยสัญชาตญาณฮะทุกท่าน ก็เลยไปเก็บนะครับ <laughs> ไปเก็บมา เนาะด้วยความที่เราคิดว่า นั่นมันคืออาหารเนาะแต่ว่า ดูไปดูมาแล้วเฮ้ยวันนี้มันเป็นวัน นะครับออกพรรษาวันพระใหญ่เลยนะฮะทุกคน เราก็เลยอ้าว แก้ไขด้วยกันเอามาปล่อยเลยนะฮะเหมือนเราย้ายที่จากอีกที่หนึ่งมาปล่อยตรงนี้มาทำงานกันทีนี้ นะทุกคนเพราะว่าอันนี้ภารกิจที่เราจะทำจริงๆแล้วก็คือ การเอา โต๊ะตรงนี้นะครับไปคืน พ่อเนาะ โอ้ มืดไป มา โต๊ะไปคืนเขา
ไปทางไหน
พอเขาใช้รับแขกใช้นั่งเล่นเอาเข้าข้างในข้างหน้าลูก เข้าข้างหน้า นี่เดี๋ยวดู อาบูมาจับ บูมาจับนี่ไว้ จับนี่ไว้ ใจตันไปช่วยพี่บูจับ
เย็บไปนะปูอับปุ๊บแปะ
อุ๊บ มันติดประตู เดี๋ยวย้ายออกมา เอาลงก่อน เอาลงก่อน
โอเค
แรงเยอะยิ่งกว่ายักษ์
ดันมาดันมาดันให้ชนเลย ชนแล้วใช่ไหม
ชนแล้วไม่จิ้งจด
เธอไปอยู่ข้างๆดึงเขาไป ดึงอยู่ข้างๆลูดมาทางนี้ ยกข้างๆยกหน่อยนึง ยกหน่อยนึง นั่นแหละหนักไหม ยังหนักไหม ขยับมาทางนี้อีก ให้มันกึ่งกลาง จะได้ไม่หนัก ได้ไหม
ดีมากแม่
ปล่อยดิปล่อยดิ แค่นี้แหละโอเคแล้ว
ไปทางไหน
มาทางนี้
แล้วใครจะขึ้นนั่ง
ใครจะไปขึ้นนั่งเราหนัก เอ้ยนี่
ไอ้ตันอยากขึ้นไปนั่ง
ขึ้นอยากเป็นหัวหน้าคนอยากเป็นในนี่เลยเหรออยากเป็นเทวดาเหรอนั่งอยู่ข้างบนเนี่ย เหรอ เอามา เอาไปเก็บบ้านคุณปู่ไว้เหมือนเดิม คุณปู่ซูบรา ซูบราหรือซูซ่า เหรอ ซูซี่เหรอ <laughs> โอละโบละโบละโบ
ล้างเท้าเลยลูก
เชอะ <laughs> ตรงไหนมีพี่
มันไปไม่ได้ทางนั้นอ่ะ
เดี๋ยวดู อ้อมทางไหนวะ เขาจะอ้อมก็ไม่ได้นะ
ทางไหนน่ะ
มันต้องเดี๋ยวนะต้องหามเหรอ
ใช่ไม่ต้องหาม
เกิดอะไรขึ้นติดเข้าไม่ได้
เอาลงแล้วหามเอา เพราะว่าเรามาทางขวางจริงเราต้องมาทางยาวเนาะเอาลงตรงนี้แหละเดี๋ยวหามเอาใกล้ๆไม่เท่าไหร่หรอก
ใช่
ไกลมาก
เอากดลง กดลง ปึ๊บน่ะง่ายๆไป พี่บูกับแม่ พ่อฟังคนเดียว
พี่บู ไปเคลียร์ตรงหมองของ
ไม่ต้องนี่หามช่วยแม่ไปก่อน
หามก่อนบ่เอาไป
แม่ตาลเอาโต๊ะเก้าอี้ออกตรงนู้น
ขี้หลุดเลยเดียว
นึบ
ตัน หามช่วยพ่อ <laughs> ขี่หลุดเลย
บอกสัญญาณ
มีสัญญาณไฟด้วยอ่ะ สบายจังเลยทำงาน มาอยู่ข้างหลัง ยกมาทางนี้นะทุกคนเอาดันมานี่ก่อน
ไม่เห็นภาพต้องมาเอากล้องนะคะ
แต่เยอะมากโอ้ แต่อะไรเยอะมาก กบร้อยกบร้อยดันกบร้อยไว้
โอเค
ไม่ให้ย่าเห็นก็แบบ
จบ
เรียบร้อยไว้ที่เดิมนะคะตอนนี้มาเก็บคืนแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว โอเค ไหน เพราะว่าตรงนี้ เขาใช้รับแขกเนาะเวลา พวกเพื่อนๆคุณยงคุณยายเขามานั่งเล่นเขาก็จะนั่งกันตรงนี้นะฮะทุกคน เราก็เลยต้องเอามาเก็บคืนไว้เนาะ ไป สำเร็จภารกิจแล้ว พวกนี้ว่ากันนะฮะทุกคนคลิปนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
เด็กๆบ๊ายบายอ้าวคุยกับปู่อยู่เหรอ
คุยกับปู่ปู่จะพาไปอีกแล้ว
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊าย